สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงการช่าง วันนี้ก็อยู่กับผมนายเทพบัญชาภูริมาตังเป็นนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางเรียนพระดาบทรุ่นที่8ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาดูการทำป้ายครับ
สำหรับการทำป้ายอาคารเทคนิคพื้นฐานครับ เราได้ทำการออกแบบตัวอักษรในโปรแกรม Illustrator ก่อน แล้วทำการปริ้นออกมาแปะบนไม้ที่เราจะทำการฉลุครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัว trimmer เนี่ยในการเซาะร่อง และเมื่อเซาะร่องเสร็จเราก็จะใช้ตัวสิ่วมาเก็บความคมของตัวอักษรแต่ละตัวกันอีกทีครับเนี่ยครับน้องๆกำลังใช้สิ่วเจาะที่ตัวอักษรอยู่เลยทำให้ตัวอักษรเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการขัดหน้างานอีกทีครับ นักเรียนเราก็กำลังขัดหน้างานกันอยู่เลย เมื่อขัดหน้างานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการใช้สีน้ำมันลงไปในร่องที่เราใช้ trimmer ทำการเซาะร่องเอาไว้นะครับนี่ฮะในส่วนที่สีเกินออกมาเดี๋ยวเราก็จะขัดทำความสะอาดอีกทีครับ เมื่อขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการลงแลกเกอร์ แล้วก็ติดตั้งไว้ที่หน้างานแบบนี้เลยครับ
วันนี้ก็พบกับผมเพียงเท่านี้ครับไปพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ